สวัสดียินดีต้อนรับทุกท่านเขาชูช่อ,องสาวเมือวงวังวมืนี้ทางซ่องรายการของพวกเราก็ได้นำบรรยากาศความมุ่นซื่นตื่นตาตื่นใจจากงานหัตถกรรมประจำปี2 0งพ3อยู่ที่ศูนย์การค้าไอเทคมาให้ทุกท่านได้รับส้มน้ำกันภายในงานก็จะมีการวางแสดงสินค้าเป็นเครื่องของหัตถกรรม จาก18แขวงของระเเศศาเนาะนับแตังเหนือหอดใต้จำมาซากน้องพระบางสวรรณิ์นักขีดเมีย่ยงจันโอ้ครบสุดเสียกองอัตปือเนาะอันนี้ก็แมนเป็นสินค้าจากแขวงหัวพันเป็นพาตำของอ่าเป็นพาตาสำส้าเหนือพาแพรสซ้ำเหนือเนาะหนวดลายสวยงามปจิตตาอันนี้แมนผลิตภัณฑ์จากแขวงเสกอ่อย่าเอ๋ยมีสุด แบบประยุกต์ให้ใส่เนาะแล้วก็มีกระเป๋าเสื้อผ้าหลากหลายรูปแบบสินค้าให้เลือกจับ่ได้เนาะจับบ่ถึกตัวใดก็มากไปเบิดมีแต่เครื่องของงามๆอันนี้เป็นผ้าไหมไตแก้วเนาะเป็นผลิตภัณฑ์ทางใต้เส้นกันมีผ้าเบียงที่วางสแสดงให้เห็นราคาในบํเมนต์ของถุกๆเลยเดอ้ออันนี้มาเป็นสุด มีผ้าเบียงจะใส่แบบพันคอก็ได้แล้วก็มีเสือ้อถัดไปแม่ผลิตภัณฑ์จากแขวงเซกองก็จะมีผ้าเบียงผ้าแพ้เสือ้อนาะแล้วก็กระเป๋าม,มีสมีซาดแล้วก็เป็นผ้ากั้งที่ใส่ประดับในเืินซานบ้านซ่องหรือประมาณนี้ คดมาคอมเมนต์ผลิตภัณฑ์จากแขวงอุดมไซส์ก็มีแพ้เสือ้อมีแพ้เสือ้อมีผ้าตุม้มแลวก็เป็นตัวเสื้อกระเป๋าเสื้อก็มีเป็นเอกลักษณ์เฉพาะต,ตัวของแขวงอุดมไซส์เนะาะเน,นี่ยวาาว่าอันเนี้ยแต่ละหานะ้างน่ะเครื่องของเป็นผ้าแพ้หัตถกรรมเช่นเดียวกันแต่ว่าลวดลายแต่ละแขวงนะ่ะจะมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันเลยถัดไปเป็นต้น กะละพืกเนาะเป็นการตั้งโซต้นกะละพึกเอิ้นว่าเป็นการตั้งโซยูฮานของเพิ่นเอออันนี้ก็เป็นเอก,เอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งเนาะอัถัดมาก,ก็จะมีการปลุกเฮือนทรงล่าวแบบบูฮานมาให้พอเขาเห็น ้านหนึ่งก็เป็นส่วนห้านผ้าไหมทางนี้เป็นผลิตภัณฑ์จากซ้ำเหนือเส้นเดียวกันแล้วถัดมาก,ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ของอแบรนด์อนุสรเนาะตัวนี้เป็นแบรนด์ดังอยู่ในคนครหลวงเขาเลยซึ่งจะมีส่วนใหญ่ก็้ันพันก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ประเภทกระเป๋านามีหลากหลายหูแบบ ต่อมามันก็จะเป็นการซ้อมซ้อมเดินแบบเนาะตรงนี้เป็นด้านหน้าเวทีอ่าเป็นการซ้อมเดินแบบของนางแบบที่จะมาสู่ในมือที่เปิดงานเนาะนีเ็นภาพบรรยากาศส่วนหนึ่งที่เก็บมาได้เนาะเอาเป็นว่าสําหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงสัมนิกออย่าลืมกดติดตามซ่องเพื่อหับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆในเพือต่อไปสบายดี